สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ วันนี้ก็มาเปิดเตาเข้าครัวกับชุดเคาน์เตอร์ยาว สอง เมตรนะคะ วันนี้ใช้เป็นเตาแก๊สนะคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้จะมีเป็นเตาแก๊ส เตาถ่าน แล้วก็เตาปิ้งย่างนะคะ หินขัดสีแดงนะคะ
ใช่ค่ะ
เสียงมายัง <laughs> เช็คภาพเช็คเสียงสักครู่นะ โอเค เสียงมาแล้วนะคะ วันนี้เราทำสองเมนูเหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะคะ มาทำเมนูแซ่บๆกินกันนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
วันนี้ใช้เป็นเตาแก๊สเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้เป็นแก๊ส เค บี ห้า นะคะ แบบหัวเร่ง เดี๋ยวเราตั้งน้ำรอเลย เปิ้ลตั้งน้ำรอพี่เลย
ได้ค่ะ ก็เมนูแบบเร่งรีบนะคะ ก็แนะนำเป็นเตาแก๊สนะคะ
วันนี้ใช้เป็นเตาแก๊สนะคะ ต้มแซ่บนะคะ กระดูกอ่อน กระดูกหมูนะคะ
เอาไปสิ
เยอะไปหน่อย เอาออกนิดนึง วันนี้ก็เพิ่งจะไปซื้อของมานะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เพิ่งจะไปซื้อของมาแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตสับสับหั่นหั่นบนเตาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เคาน์เตอร์เตานะคะ สามารถสับได้นะคะ สามารถตำได้ แต่ว่าให้หาผ้ามารอง โอเค ให้หาผ้ามารองด้านล่างนะคะ ไม่ให้เขียงเขากระทบกับหินขัดโดยตรงนะคะ แค่นั้นเอง นี่นะคะ ก็สับสับหั่นหั่นได้เหมือนกัน วันนี้เราใช้เป็นเนื้อติดกระดูกนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะคะ มารับชมนะคะ การไลฟ์สดนะคะ ที่เราใช้เป็นเคาน์เตอร์เตานะคะ ยาว สอง เมตร ขออนุญาตหั่น นี่ก็เป็นเวลาที่เร่งรีบมากแล้วนะคะ เพราะว่าเที่ยงแล้ว ช่างก็รอกินข้าวอยู่นะตอนนี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบอกช่างรอสักสิบห้านะคะ สิบห้านาที วันนี้ใช้เป็นเตาแก๊สเลย เร่งรีบแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดมีคำถามนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ ก็มีคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนไซส์ไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะที่ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ ก็ใช้เป็นเคาน์เตอร์เตายาว สอง เมตรนะคะ รุ่นงานหินขัดนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาปิ้งย่างนะคะ ที่อยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่นะคะ เอาไว้เตรียมของแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะ เอาไว้วางของนะคะ เตรียมของแบบนี้ได้เลย นี่นะคะก็จะใช้เคาน์เตอร์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเลยนะคะ ลูกค้ามีคำถามหรือว่าสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สอบถามไว้ก่อนได้นะคะ ยังไม่ตัดสินใจยังไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ ก็โปรโมชั่นของเรานะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเป็นไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์พิเศษนะคะ ก็ลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นนี้เราจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบ เอ้ย
วันที่ห้า
วันที่ห้านะคะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วนะคะ เหลืออีกแค่สี่วันเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ
ยี่สิบห้าหรอ โอเค
ใช่ ก็เหลืออีกแค่หกวันนะคะ ถึงวันที่สามสิบเมษายนนี้นะคะ
เหลืออีกแค่ห้าวัน
ก็ วันนี้
<laughs> วันนี้ยี่สิบห้า หมดสามสิบเหลืออีกห้าวัน หลงวันแล้วนะคะ จัดทุกวันเลยนะคะ มาเช้ากลางวันเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
มาจัดโปรให้กับลูกค้าทุกวันเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ สนใจเป็นไซส์ไหนรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆที่ชอบรุ่นนี้นะคะ ที่มีเคาน์เตอร์เตาเตาแก๊สเตาถ่าน เตาปิ้งย่างนะคะ แล้วก็มีแบบว่าเตรียมของนะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ได้ ขนาดที่แบบว่ากว้างๆนะคะ แล้วก็มีขนาดความยาวถึง
ใช่
สอง เมตรเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ มี ห้า สีนะคะ มีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ ก็ชอบสีไหนนะคะ ชอบเป็นรุ่นไหน ชอบเป็นไซส์ไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละไซส์นะคะ ราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ สำหรับพี่ๆที่กำลังแต่งบ้านแต่งครัวอยู่นะคะ ก็มาดูที่ร้านเตาโบราณราชบุรีได้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าแนะนำนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีพื้นที่หน้ากว้างนะคะ วางหม้อเบอร์ใหญ่ได้ กระทะเบอร์ใหญ่ได้ แล้วก็สามารถที่จะเตรียมของนะคะ สามารถทำตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่หม้อได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องหาโต๊ะมาวางอีกอันนึงนะคะ เพื่อที่จะวางขวดเครื่องปรุงนะคะ
ใช่ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ใส่เป็นซิงค์ล้างจานก็ได้นะ แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะคะ
สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ อยากจะใส่เป็นหัวเตาอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากใส่เป็นซิงค์ อยากใส่เป็นแก๊สนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ นำหัวเตาที่ลูกค้าใช้อยู่นะคะ มาใส่กับเคาน์เตอร์งานหินขัดแบบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ลองลองสอบถามมาก่อนก็ได้นะคะ ว่ามี เตาอยู่แล้วแต่อยากจะได้เคาน์เตอร์แบบนี้นะคะ เพราะว่าทางร้านก็มีเป็นพวกเตาแก๊สอินฟราเรดนะคะ ที่สามารถจะใส่เข้าไปในเคาน์เตอร์ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ มีคำถามสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็มาทำสองเมนูนะคะ กับเคาน์เตอร์เตายาวสองเมตร ใส่ไปเลยแล้วกันเนาะมะขาม เปรี้ยวแน่นอน <laughs> นี่นะคะ เมนูแซ่บๆนะคะ มีหัวหอม มีมะเขือเทศนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็กินแก้ป่วยกันไปนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อย เดี๋ยวร้อน ช่วงเย็นก็เหมือนจะฝนตกนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็กินนี่เลย แซ่บๆ ช่วงเที่ยงๆนะคะ พี่ๆทำอะไรกินกันบ้างนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ซื้อเคาน์เตอร์เตาไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใช้เป็นหัวเตาอะไรนะคะ เตาถ่าน เตาแก๊ส หรือว่าเตาฟืนนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะ ที่ร้านก็มีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ แบบเลยนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ
ตกใจปะ
ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยกระเด็น
เพราะว่าที่ร้านนะคะมีแบบหลายหัวเตาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาฟืน เตาปิ้งย่าง ซีล้างจานนะคะ ที่ร้านก็คือครบจบเลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่อยากได้แบบว่าเตาแก๊ส เตาถ่าน ซีล้างจานนะคะ ที่อยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ เตาแก๊ส เตาถ่าน ซีล้างจานนะคะ ถ้าเป็นร้านเตาโบราณนะคะ ใช้เป็นเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาปิ้งย่างนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยู่ไกลมากๆค่ะ อยู่จังหวัดลำปาง มีบริการจัดส่งทั่วไทยไหมคะ
อืมทางร้านนะคะ มีบริการจัดส่งถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ทางร้านก็จัดส่งให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะมีบริการจัดส่งถึงที่นะคะ
ใช่ค่ะ
มีค่าขนส่งคิดตามระยะทาง แล้วก็ค่าขนส่งนะคะ จะมีประกันสินค้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็เตรียมรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ไกลไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถใช้เตาของเราได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีบริการจัดส่งให้ถึงที่เลยนะคะ สนใจแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้ามีมากมายให้เลือกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ สนใจเป็นรุ่นไหนไซส์ไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจแก๊สก็พิมพ์แก๊สเข้ามานะคะ สนใจถ่านพิมพ์ถ่านเข้ามานะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละไซส์นะคะ ราคาจะไม่เท่ากันนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมีสองเกรดนะคะ เกรด A นะคะ ก็จะเป็นเนื้องานหินขัดทั้งใบเลยนะคะ ถ้าเป็นเกรด B นะคะ ก็จะปูหน้ากระเบื้องนะคะ ด้านข้างจะพ่นสีนะคะ ถ้าเป็นเตาแก๊สนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ร้านก็จะมีหัวแก๊ส มีสาย มีวาล์วไปให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้านะคะก็เตรียมไว้ถังแก๊สใบเดียวนะคะ ติดตั้งกับถังแก๊สนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ที่ร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไกลอยู่ใกล้นะคะ ก็ที่ร้านก็จะส่งเลยนะคะ ที่ร้านนะคะจะส่งให้ถึงครัวนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบอกว่างานปูนกับงานหินขัดแตกต่างกันยังไงคะดูไม่ออกค่ะ
เปิ้ล ขอน้ำตาลหน่อย สำหรับคำถามลูกค้านะคะ งานปูนกับงานหินขัดนะคะ อ่าดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นงานปูนนะคะ ด้านบนจะปูกระเบื้องนะคะ แต่ถ้าเป็นงานหินขัดจะเป็นเนื้องานหินขัดทั้งใบเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเห็นเป็นปูกระเบื้องด้านบน อันนั้นคืองานปูนนะคะ ด้านข้างจะพ่นสีนะคะ อ่าเป็นงานเลียนแบบงานหินขัด
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นลูกค้าเห็นด้านบนไม่มีกระเบื้องปูนะคะ อันนั้นจะเป็นงานหินขัดทั้งใบนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สอบถามมาก่อนได้เลย อร่อยปะ
ก็สีสันนะคะก็น่า ทานมากเลยนะคะ
เปิ้ลเอาช้อนมาชิมเปิ้ล แมงวัน เป็นไง แต่พี่ว่ามันอ่อนเค็มไปน้อยหนึ่ง แต่ก็น่าจะได้แล้วแหละ เป็นไงบ้าง
ขอน้ำไปนิดนึงค่ะ
ลูกค้าบอกว่าช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
น้ำปลาเป็นไง
พอดีจะซื้อไปให้คนที่บ้านใช้ ปกติคนที่บ้านใช้เตาถ่านหม้อเบอร์ใหญ่ต้องเป็นรุ่นไหนคะ
อ๋อ ถ้า ใช้เป็นเตาถ่านหม้อใบใหญ่
แนะนำเป็นไซส์พิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ แนะนำเป็นรุ่นงานไซส์พิเศษขึ้นไปนะคะไซส์พิเศษก็จะมีหน้ากว้าง
ใช่ค่ะ
หกสิบนะคะ
สิบ
ถ้าเป็น
ใช่ค่ะ
เมตรสามสิบ เมตรห้าสิบ ก็จะมีหน้ากว้าง หกสิบห้า นะคะ รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับ ลูกค้าที่ใช้หม้อกระทะเบอร์ใหญ่ๆนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องนะคะ ส่งรูปให้ดูนะคะ ก็จะมีรูปพร้อมราคา พร้อมขนาดนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ
ใช่ค่ะ ที่ร้านนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละไซส์ก็จะราคาไม่เท่ากันนะคะ ถ้าแบบใช้หม้อกระทะเบอร์ใหญ่นะคะ ก็แนะนำเป็นไซส์พิเศษขึ้นไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เตาถ่านของเรานะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ใช
ไซส์กลางนะคะ
่
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ สองหัวนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์พิเศษนะคะ อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ เตาถ่านสองหัวนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นค่า อ่าโปรโมชั่นนะคะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ ก็ลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็เหลือเพียงไม่กี่วันแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆที่สนใจอยู่นะคะ ก็รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็เหลือเพียงแค่ ห้า วันสุดท้ายแล้วนะคะ หมดวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ชอบเป็นรุ่นไหนไซส์ไหนก็สามารถแจ้งเข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นงานเตาถ่าน สอง หัวไซส์พิเศษนะคะ อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
ชิมอีกทีได้ไหม <coughs> เดี๋ยวให้เปิ้ลชิมอีกทีนึง พอใส่เห็ดแล้วมันก็แบบรสมันก็จะจางๆหน่อย เป็นไง
ได้แล้วนะ
เค็มยัง เปรี้ยวพอยัง ได้เอาอันนี้ออก
เปรี้ยวแล้วพี่ เปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้วเนาะ เอาอันนี้ออกนะ โอเค เราใส่ไปทั้งอันเลยนะมะขาม <laughs> เรามาตักออกที่หลัง เค็มแล้วเปรี้ยวแล้วเนาะ โอเค
เค็มอีกนิดนึงก็ได้นะพี่
เค็มอีกนิดนึง
ถ้ากินกับข้าว
กินกับข้าวใช่ไหม โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ก็นี่เลยนะคะ เตาแก๊สของเรานะคะ ถ้าแบบว่าเร่งรีบนะคะ แนะนำเตาแก๊สเลยนะคะ ก็สีสันนะคะ ก็น่ากินมากเลยนะคะ
ลูกค้าบอกว่าเลือกสีได้ไหมครับ ราคาต่างกันไหมครับ
เลือกสีได้ค่ะ ก็มีห้าสีให้เลือกนะคะ สีนะคะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ทุกการเลือกสีมีห้าสีนะคะ ก็จะมีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือในราคาที่เราแจ้งไปนะคะ ก็คือเรื่องสี อ่า เรื่อง อ่า หัวเตานะคะ ก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลย
ใช่ค่ะ สีก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ เตาแก๊สนะคะ ก็จะมีหัวแก๊ส มีสาย มีวาล์วให้พร้อมเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายไปหาซื้อ
ใช่ค่ะ
ไปหาซื้อเพิ่มนะคะ พวก อุปกรณ์หัวแก๊สอะไรอย่างเงี้ย ก็มีไปให้เรียบร้อยนะคะ เต็มถังไว้ใบเดียวแค่นั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ไม่เปรี้ยวเกิน
ก็ถ้าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดนะคะ ที่ร้านก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ รุ่นงานหินขัดไซส์พิเศษนะคะ เตาแก๊สสองหัวนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ขายดีที่สุดในร้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ยกเป็นอันดับหนึ่งในการ อ่า ของขายดีนะคะ สินค้าขายดีก็จะเป็นรุ่นไซส์พิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ
ขายดีมาก
แล้วก็ถัดไปก็เป็นชุดเมตรห้าสิบนะคะรุ่นนั้นก็ขายดีมากเลยนะคะ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีลูกค้านะคะ สั่งจองเข้ามาสองชุดนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เองนะคะ ลูกค้าสั่งจองเข้ามาเป็นเมตรห้าสิบนะคะ หินขัดทั้งใบนะคะ เป็นซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็เป็นเตาแก๊สบวกกับเตาถ่านนะคะสั่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ
เตาถ่านใช่
สองชุด ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ปทุมธานีนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
ลูกค้าบอกว่าร้านอยู่แถวไหนครับ ติดตามมานานแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสแวะไปชมสินค้าหน้าร้าน
ค่ะ ก็หน้าร้านของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักนะคะ ถ้าพี่ๆที่มาไม่ถูกนะคะ ก็โทรมาได้เลยนะคะ เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ เปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ลูกค้ามาได้เลยนะ ถ้าไม่อ่าไม่สะดวกมาก็สามารถวิดีโอคอลมาดูสินค้าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าจะมาก็ตั้ง จี พี เอส มาที่ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ ลูกค้า อยู่ใกล้กับห้างแมคโครนะคะ มาได้เลย
ใช่ค่ะ หน้าร้านก็มาง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าหน้าร้านของเรานะคะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ มีเตาใบใหญ่สีแดงอยู่หน้าร้านนะคะ ถ้าชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
เห็นไหมไม่ต้องเปลืองถ้วยที่ใส่กระเทียมนะคะ หั่นกระเทียมเสร็จก็ใส่กระทะได้เลยนะคะ นี่เลย
ใช่ค่ะ
ง่ายๆนะคะ
ลูกค้าบอกว่าโปรโมชั่นนี้จะถึงวันไหนครับพอดีผมอยากจะซื้อไปให้คุณแม่
ก็โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จะถึงวันที่
สามสิบ
สามสิบ เมษายนนี้นะคะ ก็เหลือเพียง ห้า วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ก็รีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อเป็นไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์พิเศษนะคะ ลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ จัดโปรตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนนะคะ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็สามารถมาเลือกมาดูมาชมก่อนได้นะคะ มาดูที่ร้านก่อนก็ได้นะคะ มาดูสินค้าจริงเนื้องานจริงก่อนก็ได้ เราค่อยสั่งซื้อนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้าหลายเจ้ามากเลยนะที่ว่ามาดูสินค้าหน้าร้านเนาะ แล้วก็สั่งซื้อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าที่มาดูหน้าร้านก็เยอะนะคะ เพราะว่าเขาจะไปวัดพื้นที่ก่อนนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็สั่งเข้ามาในเพจนะคะ ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
ลูกค้าบอกว่ากับข้าวหอมมากครับกลิ่นทะลุจอ
<laughs> กลิ่นทะลุจอ ใช่ค่ะ ถ้าเป็นกับข้าวแบบกลิ่นแรงๆแบบนี้จะทำครัวด้านนอกนะคะ แล้วเราก็จะ
ใช่ค่ะ
ทำครัวด้านนอกไว้นะคะ มีซิงค์ล้างจานแบบปูน อ่า เตาเป็นอ่างานปูลายไม้ด้วยนะคะ
งานปูอะไรมา ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ ไม่ได้เอาไว้ด้านใน อันนี้เราก็ทำกับข้าวแบบกลิ่นแรงๆนะคะ ถ้าเป็นกลิ่นแบบไม่แรงมากเราก็ทำครัวด้านในก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กลิ่นค่อนข้างแรงนะ เป็นพวกพริกพวกผัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ที่ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ ครัวด้านในนะคะ ก็ใช้เป็นเตาแก๊สอินฟราเรดนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เตาแก๊สอินฟราเรดนะคะ ก็สำหรับพี่ๆที่ใช้งานอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าอยากได้แบบงานเคาน์เตอร์เตานะคะ ที่เอามาสวมใส่กับชุดเตาแก๊สอินฟราเรดนะคะ
ก็สามารถสั่งทำได้เลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ เตาแก๊สอินฟราเรดของเรานะคะ ก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ พร้อมชุดอุปกรณ์ใช้งานเหมือนกันนะคะ ลูกค้านะคะก็เตรียมไว้ถังแก๊สใบเดียวนะคะ
แซ่บแน่นอน
ลูกค้าบอกว่าชุดนี้ยาวกี่เมตรคะเห็นวางของได้เยอะมาก
ชุดนี้นะคะก็จะมีขนาดความยาวนะคะอยู่ที่ สอง เมตรนะคะ ขนาดหน้ากว้างนะคะอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะคะอยู่ที่ แปดสิบ เจ็ดเซนติเมตรนะคะ
แปด
แปดสิบห้า
ใช่ค่ะ แปดสิบห้าค่ะ
แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองกันได้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้คือมีขนาดความยาวถึง สอง เมตรเลยนะคะ
ร้อนนะราชบุรีร้อนมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แบบทำกับข้าวไปด้วยเหงื่อไหลไปด้วย แนะนำนะครัวข้างนอกเห็นไหมพื้นที่วางมันเยอะมากนะคะลูกค้า แล้วก็แนะนำเป็นชุดสองเมตรนะคะ จะมีพื้นที่เยอะมากๆพื้นที่เตรียมของพื้นที่วางของนะคะเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ ก็ลูกลูกค้าจากกรุงเทพนะคะ ก็สั่งซื้อสั่งจองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รอบจะส่งเป็นวันที่
ยี่สิบแปดใช่ค่ะ
ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะคะ เป็นชุดเคาน์เตอร์เตายาว สอง เมตรนะคะ มีเตาแก๊สอินฟราเรดสองหัวนะคะ แล้วเป็นเตาถ่านหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็เป็นเตาปิ้งย่างหนึ่งหัวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ
ใช่ค่ะ เปิ้ลมาชิม เมนูง่ายๆนะคะกับเคาน์เตอร์เตานะคะ
ใช่ค่ะ
มา อร่อยแน่นอนบอกเลย เป็นไง เค็มๆหวาน
อร่อย รสชาติพอดีเลยนะคะ
ๆใช่ค่ะพอดี ใครที่ผ่านไปผ่านมาร้านเตาก็แวะมากินข้าวกันได้นะคะแวะมากินข้าวกันก่อน
ใช่ค่ะ
ช่วงเที่ยง
ลูกค้าบอกว่ากำลังทำครัวใหม่กว่าจะเสร็จอีกสองเดือน จะทันโปรโมชั่นไหมคะ
ลูกค้าทำครัวใหม่กว่าจะเสร็จอีกสองเดือนเลยใช่ไหมคะอ่าแนะนำอย่างนี้ดีกว่าค่ะลูกค้าแนะนำว่าให้ลูกค้าเลือกขนาดนะคะเลือกขนาดที่ต้องการเลือกสีที่ต้องการแล้วก็สามารถสั่งจองออเดอร์ไว้ก่อนได้นะคะสั่งจองออเดอร์ก็คือวางมัดจำนะคะไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็ให้อ่านัดจะส่งนะคะสองเดือนข้างหน้าสามเดือนข้างหน้าได้เลยนะคะลูกค้า ถ้าครัวลูกค้ายังไม่เสร็จแต่ว่าอยากได้โปรนี้นะคะ แนะนำเป็นแบบนี้เลยนะคะ สั่งจองออเดอร์ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยจัดส่ง สั่งจองโปรโมชั่นนี้นะคะ แนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ไม่ได้รีบนะคะ ก็ รออีกสองเดือนสามเดือนก่อนก็ได้นะคะ ค่อยมาสั่งนะคะ แต่โปรโมชั่นก็จัดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเดือนหน้าเรายังไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเป็นโปรอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ เดือนหน้าจะเป็นโปรอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เดือนนี้นะคะก็เหลือเพียง ห้า วันแล้วนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ ลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ
เที่ยงนี้นะคะ พี่ๆที่กำลังรับชมไลฟ์นี้อยู่นะคะ ทำ ทำอะไรกินบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
วันนี้เราก็จะเป็นแบบ อ่า พวกอะไรนะสมุนไพรนะคะ เยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
หอมกระเทียมนะคะ น้องๆป่วย แล้วก็จะเป็นพริกแซ่บๆนะคะ นี่เลย เห็นไหม เพื่อนช่วยถือหน่อยค่ะ หนึ่งอัน นี่นะคะ เมนูวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็จะเป็นผัด อันนี้ก็ใส่เป็นหัวหอมนะคะ
ใช่ค่ะ เคาน์เตอร์เตาของเรานะคะ ก็ทำได้หลายเมนูมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวนะคะ ปิ้งย่างนะคะ ก็เคาน์เตอร์เตาของเราก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับใครที่กำลังจะสร้างครัวนะคะ ทำครัวใหม่สร้างบ้านใหม่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันก่อนได้นะคะ แต่ลูกค้าสามารถไปดูพวกสแตนเลสก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาตัดสินใจนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ สองเมนูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนมากนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ กับชุดเคาน์เตอร์เตายาวสองเมตรนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านบนนะคะ แอดไลน์ด้านบนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าจะมาชมสินค้าหน้าร้านก็มาได้นะคะ ร้านเตาโบราณราชบุรี เปิดทุกวันนะคะ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ
ห้าโมงเย็นใช่ค่ะ
เที่ยงนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปทานข้าวกันก่อนนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อด้านบนได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
รีบมาสั่งซื้อสั่งจองกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ